สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนเป็นธาตุดิน เจ้าชะตาตัวตนนะคะ ปัจจุบันได้ The Devil คนคนนี้นะคะจะต้องลุ่มหลงหรือว่าจะต้องมีเหตุการณ์ที่มีตัณหาราคะความต้องการรุนแรง หรือไม่คู่ของคุณเนี่ยนะคะ ก็จะต้องไปอยู่ในเรื่องของตัณหาพวกหลงรูปหลงร่างหลงกิเลสเพียงแต่ถามว่าชีวิตจะเป็นยังไงบ้าง ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะคะในชาวราศีพฤษภถ้าคุณเป็นคนที่แย่งเขามานะ เอาตรงๆเลยใช้เรือนร่างร่างกายของคุณโดยการใช้ความเต่งตึงใช้มารยาทุกอย่างอะเอาเป็นว่าวิธีใดก็แล้วแต่ที่จะเอาให้อยู่อะที่จะทำให้สามีคนอื่น หรือว่าแฟนของคนอื่นได้มาอยู่กับเราได้เนี่ยเรียกว่าวิธีสกปรกเพื่อความต้องการของตัวเอง เพื่อกิเลสของตัวเอง เพื่อตอบสนองตัณหาราคะของตัวเองเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะคุณจะต้องสูญเสียสิ่งที่คาดหวังเนี่ยคือ5ถ้วย ก็หมายถึงว่าจะมีการเลิกลากันณวันนี้คุณอาจจะอยู่ดีมีสุขก็ได้ คุณอาจจะรักกันแบบชนิดที่ว่าห่างกันไม่ได้เลยข้าวใหม่ปลามันนะน่าจะเพิ่งอยู่กันไม่น่าจะเกิน2ปีนะคะ หรือถ้าอยู่กันมานาน 3-4 ปีแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นละใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดอยู่กันปี2ปีเนี่ยมันกำลังลุ่มหลงซึ่งกันและกันเลยอะประสบการณ์แปลกใหม่เร่าร้อนถูกใจเป็นที่สุดเลยแล้วเขาก็เรียกว่าหลงผิดไปชั่วขณะนี่เรียกว่าหลงผิดนะคะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเราไม่ทราบอะแต่เรารู้ว่าหลงผิดไปชั่วขณะ บางท่านเท่านั้นนะคะที่หลงผิดไปชั่วขณะ อาจจะโดนมารพิสูจน์ก็ได้นะคะ ไปอาบน้ำมนต์ซะมั่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็อย่าไปหาประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆมันนะเมื่อเราหาสิ่งที่มันแปลกๆใหม่ๆ เราก็จะต้องตกหลุมมันอย่างนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเตือนนะคะ ในชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าอาจจะมีความต้องการทางเพศสูงมาก หรืออาจจะมีการลุ่มหลงตกหลุมรักง่ายๆ แล้วก็ต้องการครอบครองอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะของการถูกอกถูกใจซะเป็นที่สุดเลย จะด้วยวิธีไหนไม่สนใจอ่ะขอให้ได้ครอบครองก็เป็นใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่คาดหวังเนี่ยได้5ถ้วย คือเรามีแฟนอยู่แล้วเรามีคู่อยู่แล้วเนี่ย เมื่อเราไปตกหลุมรักใครสักคนหรือด้วยความลุ่มหลงที่ไม่ใช่เป็นตัวของเราเอง เราก็จะทิ้งของที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ คุณคาดเอาไว้เลยนะคะ ว่าคุณจะต้องทิ้งคือ5ถ้วยเนี่ยมันเกิดคนคนนี้ถูกใจคุณมากเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่ต้องทิ้งกันไป ต้องจบกันไปต้องเลิกลากันไปด้วยว่าคุณไม่ต้องการละ เหมือนกับคุณทิ้งใครมาสักคนหนึ่งอะเราไม่ทราบอะทิ้งโดยการแบบว่าไปหลงรูปหลงร่างนั้นๆอะหรือหลงความเด็กทิ้งคนที่เขาเคยอยู่เคยลำบากมากับเราทิ้งไว้เกิดอาการพ่ายแพ้ เกิดอาการโดนแย่ง เกิดอาการโดน ฉกไปโดยกระทันหันนะคะสูญเสียสิ่งที่รักและก็อะไรอาวรณ์มาก ผู้หญิงนะคะเขาก็อะไรอาวรณ์ในรักของเขาอะแต่เขาเนี่ย โดนแย่งละโดนฉกไปละจากเดวิลเนี่ยแหละแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะในร้ายก็มีดีเสมอนะคะชาวราศีพฤษภในตัวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอ10เหรียญคุณจะเจอคู่อุปถัมภ์คุณจะเจอรักต่างวัยคุณจะเจอคนที่มาสร้างให้คุณมีฐานะที่ร่ำรวยวันนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานะของการเสียใจรับไม่ได้อายหรือว่าต้องเอาคืนต้องอะไรต้องแค้นกันต้องนู่นต้องนี่มันเยอะมากนะคะการที่เราสูญเสียมันเป็นของเราอะแล้วอยู่ๆมาแย่งเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีอะอะไรประมาณนี้ก็จะต้องเอากันสักตั้งนึงอะจะด้วยวิธีไหนก็ต้องวิธีนึงอะฉันจะต้องเอาคืนมาให้ได้อะไม่งั้นแล้วมันเสียฟอร์มอย่างเงี้ยฟอร์มแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะผู้ชายอย่างนี้ผู้หญิงอย่างเงี้ยทิ้งไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะอนาคตสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยคุณจะได้เงินเป็น10เหรียญคุณจะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะถ้าวันนี้คุณเจอวิกฤตที่ออร่าพูดอยู่นะคุณทิ้งไปเลยคุณไม่ต้องสนใจแล้วหมายหัวไว้เลยนะกากบาทไว้เลยว่าอย่ากลับมาใจคุณต้องเด็ดอย่างนี้นะคุณอย่าลืมนะคะผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี้แล้วผู้หญิงก็ไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี้คุณก็ไม่ใช่คนดีที่สุดเธอก็ไม่ใช่คนดีที่สุดให้คิดอย่างนี้เลยถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะเพราะในตัวเนี้ยไม่ได้บอกออร่าจริงว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายคุณเอาไปแมทใช้เอาเองนะคะว่าคุณถ้าเกิดคุณได้ทิ้งไปกับคนคนนี้คุณจะโชคดีมากๆเลยออร่าบอกเลยว่าคุณจะโชคดีมากๆเลยถามว่าทำไมออร่าโชคดีฉันเศร้าอยู่เสียใจฉันโอ้โหออร่าโลกทั้งใบจะให้เขาคนเดียวนะไม่มีหรอกค่ะโลกเป็นของเราไม่ใช่โลกของคนอื่นเขาไม่ใช่คู่เราปล่อยเขาไปเลยค่ะคุณจะไปขึ้นช้างลงม้าที่ไหนก็ไปแต่ไม่ใช่ที่นี่มันต้องเอาตัวเองให้รอดอ่ะมันต้องแข็งแกร่งอ่ะมันต้องอยู่ให้ได้อ่ะโดยที่ไม่ต้องมีผู้ชายเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะมันไม่จำเป็นที่ต้องมีคนห่วยๆอย่างเงี้ยมาเดินข้างๆเราเนี่ยคนที่อยู่ข้างกายเราเป็นแบบนี้ให้นึกไว้เลยว่าห่วยฉันไม่เอาแล้วแบบนี้ฉันไม่เอาหรอกฉันไปหาใหม่ดีกว่าหรือฉันก็ไม่มีแล้วต่อไปนี้ฉันเข็ดจนกว่าฉันจะเจอคนที่เป็นสเปคของฉันจริงๆคุณต้องตั้งหลักมันให้มั่นกับชีวิตของคุณนะคะคุณนึกอย่างเดียวพอชีวิตเนี่ยคุณจะตอบแทนได้ก็คือพ่อกับแม่คุณแล้วก็แผ่นดินเกิดนี้เท่านั้นแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันสามารถที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งและเป็นคนที่สู้กับทุกเรื่องได้หมดนี่คือประสบการณ์ชั้นเอกของเราก็ได้อ้าวนี่จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3เราไม่รู้แต่เราจะต้องแข็งแรงให้ได้แล้วเราจะต้องไม่หมกมุ่นกับตรงนี้อีกเมื่อหมกมุ่นตรงนี้แล้วมันไม่ได้อะไรเราจะไปหมกมุ่นทำไมอะคะเพราะสิ่งที่มันไม่คาดคิดเนี่ยมันคือ10เหรียญคุณโดนทิ้งหรือคุณโดนเทแล้วก็แล้วแต่นะคะด้วยการที่เขาแย่งคุณไปเนี่ยไม่ได้สุจริตอาจจะด้วยวัยที่อ่อนกว่าอาจจะด้วยมนต์ขลังมีหลายวิธีออร่าก็พูดไว้หมดแล้วนะคุณก็ไปดูว่าที่มันผิดปกติเพราะ1 2 3แล้วคุณทิ้งได้ไหมทิ้งได้ก็ทิ้งไปเลยไม่ทิ้งก็ทนอยู่กันไป ก็วิ่งกันไปซ้ายไปขวามาคุณทนได้คุณก็ทนมันเป็นเรื่องของคุณไงแต่ที่ออร่าเห็นเนี่ยคือไม่ทนไงไม่ทนแล้วต่างคนต่างไปเพราะสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยคุณจะไปเจอคู่ของคุณที่มันเป็นมหาเศรษฐี10 เหรียญนี่คือสูงสุดของไพ่เลยนะคุณจะอยู่แบบสบายสบายเลยอ่ะคุณอาจจะได้เจอคนที่มีอายุมากกว่าคุณ15 ปีเนี่ยคุณจะต้องอ่อนกว่าเขามากเลยในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะเจอรักต่างวัยของคุณเองคุณจะไม่ต้องไปนั่งมองใครเขาพอดรักกันแล้วคุณจะไม่ต้องไปนั่งอิจฉาหรือคุณจะไม่ต้องไปนั่งฉันเสียดายฉันนู่นนี่นั่นฉันรันทดตัวเองอะไรที่มันหดหู่ที่หาเข้ามาใส่ตัวเองอ่ะให้นึกแต่สิ่งที่ความเบิกบานกำลังจะมาเฮ้ยฉันก็มีของฉันเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาถ้ายังไม่มาเดี๋ยวก็มาค่ะเพราะว่าไพ่ออกมาอย่างเงี้ยยังไงคุณก็มีคุณไม่ต้องไปสนใจใครทิ้งไปทิ้งไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นคนเราเนี่ยมันหลงรูปหลงร่างชั่วขณะนะคะปี2ปีมันไม่เกิน 3-4 ปี 5 ปีนี่หรอกค่ะมันหลงกันเนี่ยมันไม่นานขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวมันก็จะเบื่อนอกจากคนคนนั้นเนี่ยนะเล่นคุณไสยมนต์ดำซึ่งไม่มีการที่จะคลายมนต์นี้ได้นอกจากคุณไม่เขาก็ตายกันไปข้างหนึ่งแล้วเราจะเอากลับมาทำไมล่ะคะคนที่ไม่สมประกอบอะใช่ไหมเราไม่ต้องรักษาเพราะตัวเขาเป็นคนกระทำของตัวเขาเองเราไม่ได้เป็นคนผลักไสไล่ส่งเราดีทุกอย่างเราพร้อมทุกอย่างแต่คุณเดินหนีเราไปเพราะเราไม่ตอบสนองนู่นนี้นั้นที่คุณต้องการเราก็พยายามสุดฤทธิ์สุดชีวิตเราแล้วใช่ไหมคะแล้วมันยังไม่ได้อะแล้วเราจะต้องพยายามเพื่ออะไรอะเราทำเพื่อตัวเราเองดีกว่าใครไม่พอใจเชิญค่ะมันไม่จำเป็นต้องอยู่คุณกับเราไม่ใช่สายที่มันตรงกันก็ไปอย่ามาวุ่นวายซึ่งกันและกันทำแบบนี้นะคะแล้วชีวิตของเราเนี่ยจะก้าวเดินไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลแล้วเราจะมีค่านะคะในสายตาคนที่เขากำลังจะเข้ามาซึ่งเขาจะเป็นมหาเศรษฐีเข้ามาดูแลและอุปถัมภ์คุณนะคะชาวราศีพฤษภนะคะต่อไปนะคะสุดท้ายเลยคือบทสรุปผู้ที่เป็น The Magician น่ะรู้ในทุกสาขารู้ในทุกเรื่องราวรู้ในสิ่งที่ติดปัญหานั้นๆๆจะแก้ไขของคุณได้คุณจะไปเจอกับคนที่เขาเป็นผู้รู้จริงๆแต่ผู้รู้เนี่ยเราต้องเตือนนะถ้าคุณกำลังมีความทุกข์เรื่องโดนทิ้งโดนเทไม่มีความสุขเนี่ยเราขอเตือนเลยนะอย่าไปเล่นคุณไสยมนต์ดำเป็นเด็ดขาดนะคะเขาไม่รักเราช่างมันเพราะเราไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมกับเขานะคะให้คิดอย่างนี้ถ้าวันหนึ่งเราเจอคู่นั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องรับเราและเราต้องรับเขาได้และเราจะอยู่กับเขาชั่วกาลและนานเทินนั่นนะคะเป็นสิ่งที่ดีถ้าวันนี้ไม่ใช่อุ๊ยฉันเคยโดนแย่งไปด้วยคุณไสยมนต์ดำอ่ะฉันจะไปทำแบบนั้นอย่าทำคุณจะตัดอนาคตคุณด้วยการ10เหรียญเนี่ยคุณจะไม่มีถึงวันนี้คุณจะได้10เหรียญไปก็จริงนะแต่อนาคตคุณจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะไอ้การเล่นของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยแย่ลงจนลงแย่ลงแล้วก็มันทำให้คุณ ดูสกปรกอะดูแบบไม่ผ่องใสแล้วทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รักษาครูบาอาจารย์หรือเป็นเทพเทวดาประจำตัวเราอะนะคะไม่รักษาเราแล้วเราก็จะหมองไหม้แล้วก็ตัวเราก็จะมัวหมองกิจการจะทำสิ่งใดจะค่อยๆยุบค่อยๆยุบจะพังพินาศด้วยเนี่ยของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยเพราะมันเป็นของสกปรกของต่ำไงคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะถ้าเป็นสามีภรรยาก็ให้รักกันด้วยใจอย่าได้เล่นคุณไสยมนต์ดำนะมันจะทำให้คุณพินาศภายในพริบตาเลยนะคะแล้วไม่สามารถที่จะกลับมายืนโอ้โหต้องทำใหม่ก็นานมากเลยเราต้องบอกว่านานมากเลยนะคะกว่าจะกลับมาเป็น คนปกติได้เนี่ยคุณก็เป็นคนปกตินี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าเทพเทวดาไม่รักษาไม่เอื้ออำนวยไม่พาคุณไปในทางที่ดีเพราะว่าคุณสกปรกนะคะเทพเทวดาไม่รักษานะคะถ้าคุณจะคิดเล่นคุณไสยมนต์ดำเนี่ยเราให้คุณไปปฏิบัติธรรมดีกว่าให้หาสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยเข้ากับตัวเองแล้วไม่ต้องสนใจใครจะทิ้งคุณทิ้งไปเลยเพราะสุดท้ายคุณจะเจอรักต่างวัยนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็จะเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่านะคะแล้วถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยออร่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะเจอผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าคุณจะเจอผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณแต่ว่ารู้ว่าจะเป็นรักต่างวัยเท่านั้นเองนะคะซึ่งอายุจะแตกต่างกันมากและจะร่ำรวยมากๆเลยนะคะขอให้คุณเนี่ยเดินไปในทางที่ถูกต้องเข้าสู่ทางของธรรมะนำคำสอนของพุทธองค์เนี่ยเป็นทางที่จะพาคุณเนี่ยไปสู่ทางที่เป็นแสงสว่างจริงๆและเป็นทางที่เป็นสุขจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นตั้งหลักให้ดีนะคะถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เขาทรยศหรือหักหลังเราด้วยการไปมีคนอื่นการไม่ซื่อสัตย์กับเราเนี่ยนะคะเอาตรงเนี้ยเก็บไว้เป็นประสบการณ์ของเราเอาไว้เล่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเคยเจอมาแล้วอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ถ้าทำแบบเนี้ยมันจะเป็นการผลักไสให้เขาไปจากเราเร็วขึ้นหรือว่าทำแบบนี้สิมันดีนะจะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขอะไรที่ไม่ดีบอกกันไว้ว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ดีอย่าทำทำไปแล้วมันจะมีผลแบบนี้แบบนี้บอกเขาเลยค่ะมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยช่างมันเถอะเราพลาดมาแล้วเราก็ให้มันพลาดเหมือนเราเราไม่ต้องบอกใครหรอกเพราะยังไงเราก็เคยพลาดตรงนี้ก็ให้มันพลาดเหมือนกันนี่แหละอย่าคิดอย่างนี้นะคะเราเกิดมาแล้วเราเป็นคนเหมือนกันช่วยเหลือกันได้อะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยกันไปนะคะมันเป็นกุศลผลบุญของคุณและก็ของคนที่ได้รับด้วยนะคะกราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างสูงนะคะยังไงคุณก็ผ่านไปได้ค่ะยังไงคุณก็รวยนะคะยังไงคุณก็พบกับเนื้อคู่แท้ๆของคุณแน่นอนคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพอรกราบขออภัยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออร่าทาโร่ด้วยขอบคุณค่ะ